สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุขภาพจิตน่ารู้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดิฉันสุจิราโลหะทัศน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะรายการสุขภาพจิตน่ารู้เราพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารโดยได้รับความอนุเคราะห์โดยสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในทุกสัปดาห์ที่สามของเดือนนะคะเราจะได้พบกับท่านวิทยากรของสมาคมท่านอาจารย์อัมพรรัตนวิทย์ค่ะท่านอยู่ฝ่ายเผยแพร่ความรู้สมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณก๊อฟสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะคะ
อาจารย์คะเราพบกันในเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอยู่กันในเดือนธันวาคมแล้วนะคะเราจะส่งท้ายปีกันซึ่งหัวข้อนะคะที่เราจะพูดคุยกันเป็นหัวข้อที่เกี่ยวเนื่องกับเมื่อครั้งที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยติดเตียงวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อเนื่องเป็นตอนที่สองแล้วค่ะอาจารย์ขาเราพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยติดเตียงสิ่งหนึ่งที่ท่านอาจารย์บอกว่าเอ่อเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือวิธีการดูแล นะคะสภาพจิตใจการให้กำลังใจแล้วก็เทคนิคนะคะวิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงต่างๆอาจารย์ขาวันนี้ก็มาต่อเนื่องค่ะเอ่ออาจารย์ท่านอาจารย์คิดว่าสิ่งที่ สำคัญหรือว่าเป็นเทคนิคที่เราทุกคนควรจะรู้ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงมีอะไรบ้างเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ เรื่องสำคัญที่คนพูดถึง มากๆก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ผู้ติดเตียงเนี่ยอยู่กับเรานานๆ แล้วก็มีกำลังใจที่ดี อยู่กับเราอยู่กับลูกหลานไป เวลาใครไปเยี่ยมก็จะพูดถึงอยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ ขอให้มีกำลังใจที่ดี แต่ว่าการให้กำลังใจตรงนี้บางทีเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับท่านเหมือนกันนะคะ งั้นนั้นก็อยากจะเอ่อคุยกับท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า เอ่อ เรื่องของการให้กำลังใจเนี่ย เป็นเรื่องที่เทคนิคที่สำคัญมากเลย บางทีเราไปเผลอพูดอะไรเข้าเนี่ย ก็จะทำให้ท่านคิดไปนานเหมือนกัน เพราะงั้นการที่เราเตรียมตัวที่จะให้กำลังใจ เตรียมตัวยังไง ก็คือเตรียมตัวที่จะเอาเรื่องของการฟังขึ้นมานำเหนอนะคะ เรื่องของการฟังมาก่อน ก่อนที่เราจะพูด เรื่องของการสังเกตมาก่อน สังเกตยังไงบ้าง สังเกตพฤติกรรมอย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะคะ ว่า ท่านเป็นยังไงบ้าง ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยขณะนี้เขามีสภาวะของร่างกายอย่างไรและจิตใจเป็นอย่างไร กายกับใจนี่ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ เราแยกกันไม่ได้เสมอเลย เพราะงั้นเรื่องของร่างกายท่าน ถ้าเราสังเกตเห็นสักนิดหนึ่ง สังเกตพฤติกรรมท่านว่า เออ แต่ก่อนมาเนี่ยท่านยกมือไม่ค่อยได้ ขณะนี้ท่านยกมือท่านทำกายภาพไปด้วย แล้วก็ยกมือยกไม้ได้สบาย อย่างนี้ค่ะ เราก็สังเกตเห็นแล้วเราก็รีบชมเชยท่านว่า <laughs> โอ้ย มาคราวนี้ท่านดีขึ้นมากเลย ยกไม้ยกมือได้สบายเลย ขอจับมือหน่อย เอ่อ หรืออะไรทำนองนี้นะคะ บางทีการสัมผัสมือเนี่ยก็จะเป็นการสื่อ สื่อที่จะทำให้ท่านได้ ได้อะไร ได้เข้าใจความรู้สึก การ ที่จะ touching จับมือแตะมือนิดหน่อยหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกดี แต่ท่านผู้ฟังคะอย่าลืมว่าการที่จะไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนั้นเนี่ยระวังที่เราจะเอาเชื้อโรคไปติดท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโปรด เอ่อ ฆ่าเชื้อโรคซะก่อน <laughs> นั้นอาจจะ เอ่อ รู้สึกว่าการอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยสำหรับเวลาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืม เอ่อ พกแอลกอฮอล์แล้วก็ เอ่อ ทำความสะอาดตัวเรา ให้เรียบร้อยก่อน เพราะตัวเรานี่แหละเราไปสัมผัสที่ไหนตอนไหนมาสารพัดสารพัน นะคะ ก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยไปสู่ท่านได้โดย โดยไม่ได้ตั้งใจ โดยที่เราคิดไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกสนิทกัน โอ้ขอกอดหน่อย กอดคุณย่าทีหนึ่ง แต่บางทีนั้นเนี่ยเราก็ผ่านอะไรต่ออะไรมาแล้วเราเข้าไปถึงก็วิ่งก็ไปหาเลย อย่างนี้ก็ยังไม่เหมาะสมก่อนจะ เอ่อ เข้าไปตรงที่ เอ่อ ท่านผู้ป่วยอยู่เนี่ยนะคะ ก็ควรจะทำความสะอาดตัวเราเองสักนิดหน่อย นั้นจะมักจะเชียร์ให้คนทั้งหลายพกแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าไว้ นะคะ เล็กๆเนี่ยที่จะ เอ่อ สามารถที่จะฉีดทำความสะอาดได้ก่อน ไม่ใช่ว่า เอ่อ เราจะมีเชื้อโรคอะไรนะหรอกนะคะ แต่ว่า เราก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าเราจะสัมผัสอะไรต่ออะไรมา งั้นก็ไม่ว่ากันนะคะ เรื่องของการที่จะต้องทำความสะอาดตัวเองซะก่อน ก่อนที่จะไปจับมือท่าน บางทีการไป เอ่อ นวดไป จับมือบีบมือ แล้วก็นะคะ บางทีก็การที่กดจุดบางจุดหรืออะไรเงี้ย แตะต้องสัมผัส เหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ท่านรู้สึก อืม เราเนี่ยมาถึงก็ทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลาย นี่ก็เป็นการให้กำลังใจอย่างหนึ่ง นะคะ เอ่อ คุณย่าเดี๋ยวนี้ชอบให้ หลานเนี่ยไปนวด ไปนวดคือเวลาไป อ้าว มาแล้ววันนี้ขอครบคอร์สเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ท่านรู้สึกมีกำลังใจแล้วก็เฝ้ารอเชียว เมื่อไหร่หลานคนนี้จะมา ขอให้เขานวดให้หน่อย เอ่อ เขาบอกว่าหลานผู้ชายนะคะ บอกว่า เอ่อ หลานเนี่ยบอกว่า เออ ไม่ได้สิ ไปเรียนมาเยอะแล้ว ก็พูดติดตลกกันนะคะ เพราะว่าหลานผู้ชายเนี่ยเขาแสนจะเกเรแต่ก่อน แล้วก็ เวลาไปอยู่กับคุณย่าเนี่ย คุณย่าก็แสนจะรักเขา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไปเรียนเนี่ยเรียนมาจากหมอนวดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเขามีวิธีการนวดที่ดี คนสมัยโบราณเนี่ยก็จะติดใจเรื่องนวดกันนะคะ แต่คนสมัยนี้ก็ยังนวดนะคะ โดยเฉพาะยิ่งนวดแผนไทย ก็เป็นการทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ได้กำลังใจดีๆด้วยจากการสัมผัส เพราะว่าการสัมผัสของคนเราเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจถึงความรู้สึกที่ดีด้วยนะคะ ก็เป็นเทคนิควิธีหนึ่งที่จะทำให้รู้สึกดีๆค่ะ
อืม
เอ่อ เรื่องของการให้กำลังใจ ฉันพูดเสมอว่าเริ่มที่จะฟังท่านก่อนฟัง ฟัง ฟัง ฟังทุก ทุกคนน่ะนะคะ ฟังตรงนั้น แล้วก็ฟังตรงนี้ ฟังแล้วก็จับใจความไม่ได้ว่าจริงๆแล้วท่านรู้สึกอย่างไร ถ้าท่านเรื่องบางเรื่อง ท่านจะอาจจะบอกมาก่อนว่า อืม วันนี้นี่เอาเรื่องสนุกสนุกอย่างเดียวนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแปลว่าท่าน ท่านอยากจะให้เล่าเรื่องสนุกแล้วบางคนก็อาจจะเล่าเรื่องนิทานที่ท่านชอบอะไรเงี้ย เออ มาแล้วก็เล่านิทานฟังหน่อยสิ วันนั้นยังค้างอยู่ติดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นการสื่อสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความสุข ว่าเราได้ฟังเรื่องนั้น เราได้ฟังเรื่องนี้ก็ประเทืองปัญญาไปอีกด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องดูท่านว่าอารมณ์ไหน
อืมก็คือ
อารมณ์ไหนเนี่ยบางทีค่ะ
คือการสังเกต อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเริ่มแรกเลยเราต้องสังเกต
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการฟังก็สำคัญ
ค่ะ
เรื่องของการสัมผัสก็เป็นการให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วอาจารย์อัมพรบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่แตกต่างจากพวกเราคนปกติ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องของการดูแลสุขอนามัยเชื้อโรคต่างๆ
ค่ะ
หรือการนำพาหะต่างๆเนี่ยไปหาท่าน เพราะท่านเนี่ยก็ก็ป่วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องของการที่จะ
ค่ะ
เอ่อ ก่อนที่จะเข้าไปหาท่านพูดคุยกับท่าน หรือถ้าผู้ป่วยบางคนเนี่ยมีความเซนซิทีฟ หรือว่ามี มีความเสี่ยงเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเข้าไป เรื่องของการที่เราอาจชำระล้างมือให้สะอาดต่างๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็เวลาเราจะพูดอะไรเนี่ย เมื่อกี้ฉันบอกว่าให้ฟังก่อนพูดนะคะ ฟังแล้วเราเห็นว่าท่านอยู่ในอารมณ์นี้ ท่านอยากจะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็โอเคตาม ตามแล้วแต่ท่าน แต่ถ้าท่านไม่พูดล่ะ ท่านไม่พูด เราก็สังเกตได้ว่า เออ วันนี้ท่านก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อย ก็เรียกลมบ่จอยเนาะ ก็คือบางทีถ้าพูดไปก็อาจจะ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้น <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นก็สังเกตพฤติกรรมตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ การพูดนะเขาพูดสิ่งที่ดีของท่านก่อน พูดในทำนองชื่นชมถึงสิ่งที่เราเห็นว่า เออ วันนี้คุณย่าดู อืม ดูหน้าตาแจ่มใสชา วันนี้สงสัยจะได้เลขดี นอนฝันดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องดูท่านด้วยนะ ว่าท่านอยู่ในอารมณ์นั้นด้วยหรือเปล่า บางคนเนี่ยชอบเรื่องหวย ไปพูดเรื่องหวย โอ้ ชอบใจมากเลย
อืม
ก็จะรู้สึกดีๆ แต่บางคนอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย มีแต่พวกอะไรนะ ประเภทที่ ที่หมายถึงว่าเป็นพวกที่ เอ่อ ไม่ค่อยจะดีอะไรเหล่านี้ เอาแต่เรื่องที่เล่นการพนันมั่งเล่นหวยเล่นปออะไรอย่างเงี้ย ที่เขารู้สึกว่าเป็นเรื่องไม่ดี ก็ไม่ดีไปอะไรอย่างนั้นนะคะ ต้องดูลมด้วย <chuckles> ดูอารมณ์ท่าน แล้วก็ ก็พูดในสิ่งที่ดีก่อนนะคะ แล้วก็ถึง ถึงเรื่องที่ ที่ ที่ความเป็นจริงบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะพูดทีหลังค่ะ ก็ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง
อืม
ต้องปฏิบัติเป็นนิสัย
อาจจะเลือกอาจจะเอ่อ
แล้ว ก็
สังเกตอารมณ์ของท่าน ณ วันนั้นที่เราเข้าไปว่าอารมณ์ของท่านเป็นยังไง เอ่อ เศร้าไหม โกรธ เอ่อ หรือว่ามีอารมณ์หงุดหงิดหรือเปล่า อาจจะด้วยภาวะร่างกายของท่าน สุขภาพของท่านบางทีก็มีผลไปถึงอารมณ์ด้วย ท่านอาจารย์อัมพรก็บอกว่าอาจจะเลือกเรื่อง ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในอารมณ์ที่พร้อมที่จะสื่อสารพูดคุยกับเรา เรื่องที่จะพูดคุยกับท่านก็ต้องเป็นเรื่องที่ท่านสนใจ หรือเป็นเรื่องที่ท่านชอบ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้อาจารย์คะ
ค่ะ
แล้วทีนี้อย่างลูกหลานบางคนเนี่ย อย่างเด็กๆเงี้ย บางทีการจะเข้าไปพูดคุยกับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยติดเตียง บาง บาง บางทีก็เป็นเรื่องไม่ง่ายเนี่ยอาจารย์ เอ๊ะ จะเริ่มยังไงดี
ค่ะ
บางทีพูดไป เอ่อ คุณย่าคุณยายคุณปู่จะ จะเคืองเราหรือเปล่า บางทีเด็กๆก็พูดไม่ถูกนะอาจารย์ เข้าแบบ
ค่ะ
เข้าหาไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อาจารย์ อาจารย์มีเทคนิคไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับท่าน อาจจะไม่ได้บ่อยนักในการที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียนท่านอย่างเงี้ยอาจารย์
ค่ะ บางทีพ่อแม่จะต้องเตรียมตัวให้เด็กด้วย
อืม
คือธรรมดาแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าพ่อแม่เนี่ยเตรียมของอะไรต่ออะไรไปฝากคุณย่าคุณยายเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยให้เด็กเป็นคนนำเข้าไปเสนอ นำ เอ่อ บอกว่าเนี่ยวันนี้เอาของมาฝากคุณย่านะ อันนี้เนี่ยรู้ว่าคุณย่าชอบเชียว เป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เด็กเป็นคนพูด พูดเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันนั้นเนี่ย ที่ ที่เราได้เอาไป เพราะงั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย หนึ่ง สื่อสัมพันธ์ระหว่าง ยายกับหลานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วย่าเนี่ยจะรักเด็กแล้วก็จะชอบให้เด็กไปป้วนเปี้ยนอยู่วิ่งไปวิ่งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เขารู้สึก เอ่อ เห็นอะไรที่เคลื่อนไหวเพราะงั้นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยถ้าเห็นอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะทำให้สายตาเขาได้ได้เคลื่อนไหวด้วยบางทีมือไม้ก็รู้สึกอ่ะมาทางนี้หน่อยมาทางนั้นด้วยนี่หรือว่าวันนี้จะนวดให้ยายอีกไหม ดีจังเลยวันนั้นเนี่ยยายยังจำได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่สื่อสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ทำให้ชีวิตยืนยาวไปได้อีกเยอะเลยในเรื่องที่ได้เห็นลูกหลานที่เข้ามาโดยพ่อแม่ได้เตรียมตัวให้กับลูกหลานนั้นด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเอ่อหลาย หลายที่ก็รู้สึกว่าพอไปเยี่ยมก็ เดี๋ยวก็เผลอก็งัดเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็พูดแล้วอยู่ในโทรศัพท์นั้นเนี่ยไม่ได้สนใจคุณย่าคุณยายหรืออะไรอย่างนั้นนะคะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าฝึกเด็กได้ว่า ช่วงหนึ่งที่เราไปเยี่ยมนะเอ่อซึ่งเราจะใช้เวลาที่สำคัญคือใช้เวลาไม่นานเกินไปสำหรับตรงนี้นะคะพอที่จะ
ค่ะ
จะบอกว่ากี่นาทีนั้นก็คงคงจะไม่ได้เป๊ะๆหรอกนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อว่ายาวเกินไปเนี่ยช่วงความสนใจเขาก็เขาก็จะไม่มีตรงนี้นะคะเพราะงั้นต้องต้องรู้ว่า ผู้สูงอายุเนี่ยพฤติกรรมของท่านก็คือนอน หลับ แล้วก็ตื่น ในช่วงหลับช่วงตื่นเนี่ยต้องสังเกตให้ได้ด้วยแล้วก็ถ้าเราอยู่เอ่อเกินยี่สิบนาทีแล้วขณะนี้เนี่ยเออเราอาจจะไปดูตรงอื่นแวบไปดูตรงอื่นบ้างดูสภาพทั่วไปแล้วก็กลับเข้ามาเออท่านหลับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คงจะต้องดูสังเกตนั่นเองสังเกตพฤติกรรมนี่ใช้ได้กับทุกกรณีนะคะ แล้วก็ความเป็นปัจจุบันก็ใช้ได้ในทุกทุกกรณีเหมือนกันเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของการ คำพูด ที่เราจะเน้นเนี่ยนะคะ บางทีเราไม่เอาเรื่องที่ ที่ที่อะไรที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายเนี่ยนะคะเราก็พูดสิ่งที่เป็นปิยวาจาสิ่งที่ดีๆให้ท่านได้ฟังหรืออะไรเงี้ยโอ้ยหลานมาพูดเพราะเชียวเอ่อแล้วก็สิ่งอะไรที่เราทำดีเราอาจจะอวดท่านได้ว่านี่นะลูกไปเอ่ออะไรนะประกวดมารยาทมาได้รางวัลที่หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีท่านก็รู้สึกโอ้หลานท่านเก่งความชื่นชมเหล่านี้มีอยู่ในคุณย่าคุณยายอยู่แล้วนะคะก็จะทำให้ เอ่อความรู้สึกดีๆนั้นต่อเนื่องทำให้ต่ออายุท่านได้ด้วยเหมือนกัน เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาไหว้เนี่ยเวลาเราไหว้เข้าไปเราไหว้คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ยนะคะ เราเข้าไปด้วยไหว้และรอยยิ้ม ไหว้พร้อมกับรอยยิ้ม มันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก ท่านผู้ฟังลองหัดดูนะคะ เวลาไหว้แล้วก็เราส่งรอยยิ้มไปด้วย ไหว้ไปด้วยยิ้มไปด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยสำหรับสังคมไทย สำหรับวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ รู้สึกดีๆที่สุดเลยค่ะ เรื่องอีก
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่า ทางสุขภาพจิตเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการสื่อสารที่ไปจากตัวเรา หรือที่เราเรียกว่า I message I I นี่คือคือตัวเรา เมื่อกี้ เอ่อ เดนพูด I มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งที่แล้ว I คือตัวเราหรือ individual นั้นนี่นะคะ แต่ว่า I message นี่ก็คือว่าเราส่งสารที่เริ่มต้นจากเรา ไม่ใช่ไปเริ่มต้นจากเขา หรือว่า you message you คือตัวเขา I คือตัวเรา เพราะงั้นเราเริ่ม หนูรู้สึกว่าหนูดีใจมากเลยที่ได้มาเยี่ยมคุณย่า ย่าล่ะ รู้สึกยังไง อย่างเงี้ย I message คือเราพูดไปจากเรา แต่ถ้าเป็น you เมื่อไหร่เนี่ย ก็แปลว่าเหมือนกับสั่งให้เขาทำ แล้วอยู่ ย่าลองทำดูสิ ใช่ไหม เหมือน เหมือนสั่งให้ ให้ ให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ คนที่จะไม่ชอบที่ให้ใช้คำสั่งกับเขา เพราะฉะนั้นการที่เลือก I message เนี่ยเริ่มต้นจากเรา เราคิดว่าอย่างนั้น หนูคิดว่าอย่างนี้ หนูอยากจะทำอันนั้นให้ หนูจะอย่างนี้อย่างนั้น ก็คือเริ่มต้นจากเราก่อน ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ที่จะทำให้ เอ่อ ในคนไข้ที่ซึมเศร้า เราก็มักจะใช้เทคนิคเหล่านี้นะคะ เรื่องของ I message ซึ่งทางสุขภาพจิตเราเองเนี่ย เราพยายามจะเน้นเรื่องนี้ให้มาก ให้มากขึ้น ก็ทำให้คนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะกลับมาดีได้ด้วยวิธีหนึ่งเหมือนกันค่ะ I message แทน you message นะคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญเพราะว่าอย่างอาจารย์บอกเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสังเกตการฟังนะคะการฟังเอ่อการดูแลสุขอนามัยการพูดการสื่อสารการสื่อสารที่อาจารย์บอกว่าใช้ปิยวาจานะคะนี่สำคัญแล้วก็เอ่ออย่างอาจารย์บอกว่าเวลาเข้าหาเอ่อผู้สูงอายุการไปไหว้ไหว้พร้อมรอยยิ้มดิฉันก็เติมไปนิดนึงว่าการเข้าหาด้วยรอยยิ้ม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> การเข้าหาด้วยรอยยิ้มอันนี้ก็จะเป็นเป็นการเปิดทางนะเป็นการเปิดทางในการเข้าหาผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุด้วยแล้วก็เรื่องของการสื่อสารที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
I message การสื่อสารจากตัวเรานะไปสู่ผู้ฟังหรือว่าผู้รับสารอาจารย์คะอย่างนี้ค่ะเอ่อว่ากันด้วยเรื่องของการให้กำลังใจกันบ้างอย่างอาจารย์ก็พูดแตะๆมาบ้างแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอยยิ้มการสื่อสารเอ่อการใช้คำพูดการสัมผัสทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการให้กำลังใจเป็นการเชื่อมต่อสายใยที่ดีไปถึงตัวผู้ป่วยแต่ทีนี้การให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ในมิติอื่นๆ หรือวิธีการอื่นๆ ที่อาจารย์อยากจะแนะนำมีอะไรบ้างนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ เรื่องของการให้กำลังใจเนี่ยที่จริงเราอาจจะทำอยู่เป็นประจำโดยที่เราลืมไปว่าเอออันนั้นก็คือการให้กำลังใจ เวลาที่เราเราคิดถึงใครแล้วเราโทรศัพท์ไปหาเขา อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจวิธีหนึ่งนะก็จะ เออทำไมถึงโทรมาเหรอ คิดถึงอ่ะ เอออันนี้ก็เขาได้กำลังใจมากเลยแทนที่จะจะเราจะเฉยๆไปกับเขาหรือเราไม่ติดต่อกัน เพราะงั้นการ keep contact ก็คือติดต่อกันสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นการให้กำลังใจวิธีหนึ่งซึ่งซึ่งน่าจะคิดถึงเหมือนกันนะคะว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีมากเลย หลายๆคนอาจจะหายไปจากโทรศัพท์ หรือไลน์ติดต่อถึงกันก็ยังได้เลย บางทีก็แวะนิดนึงว่าแวะทักแวะพักทักทายนะคะว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีอะไรหรอกแค่คิดถึงเท่านั้นเองค่ะ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งในขณะที่เรากำลังอยู่กับ กับผู้สูงอายุอยู่กับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะคะอันนึงที่สำคัญก็คือ การนิ่งเฉย
อืม
ไม่แสดงภาวะอารมณ์ต่างๆหรือว่าการที่จะไม่พูดอะไรออกไปซะก่อนอย่างที่เดนกล่าวเมื่อครั้งที่แล้วนะคะว่าเรื่อง silent technique เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยที่บางทีเนี่ย ทาง อะไรนะภาษิตโบราณเรียกว่านิ่งเสียตำลึงทองเนาะ นั้นเพิ่งมาคิดได้ว่าอ๋อที่เขากล่าวอย่างนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะนิ่งในบางขณะ ยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะคนไข้ในคนไข้ อัลไซเมอร์เนาะ ที่ป่วยติดเตียงด้วยแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยนะคะ บางที บางทีเอ่อเวลา ลูกหลานถามกินข้าวยัง เขาบอกยังไม่กิน ที่แท้เขากินแล้ว นึกออกไหมคะ แต่เราก็จะไปเถียงว่า อ้าวก็เพิ่งให้กินเมื่อกี้นี่ไงเลอะเลือน อะไรอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เราแสดงอะไรอารมณ์โกรธ
อืม
อารมณ์ที่ที่เราก็ไม่พอใจซึ่งเรารู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเรางดซะเราเงียบซะเพราะถึงพูดไปก็เท่านั้นเอง อย่าไปพูดอย่าไปพูดอะไรเลยอย่าไปแสดงความคิดเห็นด้วย ว่า เนี่ยชักเลอะใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ได้นะ หรือว่าบางทีพอคนนั้นมา อ้าวก็เมื่อกี้ยังพูดถึงอยู่เลย ทำไมถึงจำไม่ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาความจริงณตอนนั้นว่า เขาเป็นอะไร แต่ว่าเราก็ควรจะจะทำตัวเองให้เงียบอ่ะ คือเก็บเก็บความรู้สึกนะตรงนั้นถึงแม้จะพูดไปมันก็เท่านั้นเอง อย่างเช่นคนบางคนเนี่ยนะเอ่อลูกลูกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพเอ่อที่เอาแม่ไปเที่ยวกลับมา แล้วก็มาถึงนี่เขาไม่ได้ติดเตียงนะ คือหมายถึงว่าเขายังพอจะเดินได้ แต่ว่าก็นั่นแหละลูกพาไปเที่ยว พอกลับมาปุ๊บก็เจอลูกอีกคนหนึ่งก็ถามว่าเป็นไงแม่มากรุงเทพแล้วไปไหนบ้าง เขาบอกว่าไม่เคยไปไหนเลย เนี่ย
อืม
มันขังไว้แต่บ้านอ่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย คือคนที่พาไปก็จะเสียใจไหมนะ เสียใจค่ะท่านผู้ฟังค่ะ เสียใจมากๆว่าโอ้นี่เครื่องรถยังอุ่นอยู่เลย เราเพิ่งพาแม่ไปเที่ยว แต่ว่าแม่บอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย แม่ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่พูดความจริง ทำไม นั่นเป็นภาวะของโรค ซึ่งเราคงจะต้องเรียนรู้ด้วยว่าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยของเราณขณะนี้เนี่ยเป็นยังไง คือเราจะไปเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ว่าไม่ได้พาไปไหนหรืออะไรอย่างนั้นนั่นค่ะ แน่เพิ่งพาไปเมื่อกี้เอง อ่า เพิ่งกลับมาถึง ดูสิ แล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินอีก ทั้งๆที่กินมาแล้ว อิ่มจนกินไม่เข้าแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องพูดเลยนะตอนนั้น นิ่งเสียตำลึงทองเป็นอย่างนี้เองค่ะ
อืม
คือเราเข้าใจ เข้าใจสภาวะ เอ่อ ของ เอ่อ ความเป็นผู้ป่วยแบบนั้นๆ อันนี้เรานึกถึงพวก พวกผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ร่วมด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคนสูงอายุทั่วๆไปก็เป็นอย่างนี้ค่ะ บางทีเนี่ยจำไม่ได้ว่าทำอะไรไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือจำลูกตัวเองไม่ได้ก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งที่ ที่จะก็เริ่มที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเด็นของผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงของเราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะเขาไม่ได้ไปสนทนากับใครนอกไปจากเตียง นอกจากอยู่บนเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการที่จะให้เขาได้ฟังเรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆกัน เวลาที่เขาป่วยติดเตียงเนี่ยก็เป็นการให้กำลังใจอย่างหนึ่ง ให้เขามีชีวิตยืนยาวที่ดีงาม เอ่อ เวลาที่ผู้ป่วยเน้นไปถึงวาระสุดท้ายอีกแล้ว
ค่ะ
ว่า เอ่อ หลายที่นะคะ เดี๋ยวนี้ที่คนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย เวลาใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีบทสวด เอ่อ บทพระเนี่ยนะคะ พระสวดให้ฟัง แต่อันนี้ท่านผู้ฟังค่ะ เราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าท่านไม่อยู่กับอารมณ์นี้เนี่ย คือบางทีอารมณ์อันฟุ้งกระจายไปไกลหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ ก็ท่านก็ไม่สามารถที่จะรับฟังอะไรได้ แต่การที่เราเห็นอย่างนี้แล้วก็เราพยายามที่จะเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เขายังติดเตียงอยู่ ยังไม่ได้พร้อมที่จะจากโลกนี้ไปหรืออะไรเงี้ย เราก็อาจจะเตรียมพูดสิ่งดีๆ สิ่งดีงามที่เขาได้ทำมาในชีวิตหรืออะไรเงี้ย โอ้ยตอนนั้นเนี่ย ตอนคุณย่าสาวๆเนี่ย สวยด้วย ลูกเห็นในรูป โอ้ สวยขนาดนางสาวไทยเลย แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ก็คุณย่ายังคงความสวยอยู่นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย การชม การที่ยกเอาความสวยงาม ความดีงามของท่านทั้งหลายเนี่ยนะคะ คุณย่าใจดีมากเลย เอ่อ ใจดีตอนนั้นไปมอบรางวัลที่โรงเรียนหนู หนูดีใจที่สุดเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นสิ่งที่ดีงามที่ท่านได้ทำเอามาทบทวนให้ท่านผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะคะ ท่านจะมีสิ่งดีๆที่สโตร์เก็บเอาไว้ใน ในชีวิตของท่าน ใน ในห้วงความจำของท่าน ท่านจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าถ้าเราได้พูดไปอยู่เสมอเนี่ย ถึงเวลาวาระหนึ่งเนี่ย ที่ท่านใกล้จะจากไป ท่านก็จะได้ เอ่อ ได้ ได้ ได้รับบทอันนี้ แล้วก็ในวาระใกล้ตรงนั้นเนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าเผื่อเราได้ ได้พูดสิ่งดีงามของท่าน ได้พูดคำพระที่ท่านฝึกมาแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้พุทโธพุทโธหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ เอ่อ ความรู้สึกดีๆของท่านก่อนจะจากโลกนี้ไปอีกด้วย นั่นก็คือเป็นการ ให้ทั้งกำลังใจและกำลังวิญญาณไปด้วยนะคะ หมายความว่า เอ่อ เรื่องต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะพิสูจน์ไม่ได้แท้ แต่ว่า ก็จะทำให้เรารู้สึกดี คนที่ไปอยู่ใกล้เนี่ยนะคะ การที่ผู้ใกล้ชิดนี่จะทำยังไง ก็จะทำอย่างนี้แหละ พูดถึงสิ่งดีๆ งามๆของท่านที่ผ่านมา พูดถึงเรื่องที่ท่านได้ทำมาแล้ว เป็นตัวอย่างของคนอื่นของลูกหลาน เรื่องของความ เอ่อ ใจดี เรื่องของการที่ เอ่อ อารมณ์ดีต่างๆเหล่านี้นะคะ หรือความสวยของท่าน ความหล่อของท่าน อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดได้ในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เราก็โยงมาถึงปัจจุบัน เน้นความเป็นปัจจุบันว่า เนี่ยท่านก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เรารู้สึกภูมิใจในตัวท่านมาก ก็จะทำให้ท่านรู้สึกดีๆ ก็เป็นการให้กำลังใจท่านด้วย หลายๆวิธีค่ะ ต้องผนวกกันเข้า เพื่อที่จะให้ท่านคุ้นชินกับเรื่องเหล่านี้ เรื่องของความดีงามไม่ได้ใจ เอ่อ เอ่อ คิดไปถึงเรื่องอื่นๆที่ ที่มันแย่ๆก็จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีงามด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเรา เราได้ข้อแนะนำเยอะเลยนะคะ เราคิดว่าจริงๆเนี่ย มันสามารถนำข้อแนะนำของท่านอาจารย์อัมพรไปใช้ใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยหรือว่าใช้ในประเด็นอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ วันนี้เนี่ยท่านอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมันมี มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการนิ่งเฉย ดิฉันคิดว่ามัน มันสำคัญมากๆโดยเฉพาะในผู้สูงอายุบางท่าน อย่างท่านอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่น เอ่อ ผู้สูงอายุที่มีภาวะ เอ่อ อาการหลงลืมหรือว่า เป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ย บาง บางทีลูกหลานน่ะก็จะเป็นการบอกว่า เอ่อ กินข้าวแล้วหรือยัง เราก็รู้แหละว่ากินข้าวแล้ว เราก็ไปติดตามถามเป็นยังไง จะถามว่าอร่อยไหมเป็นยังไง แต่พอย่ายังไม่ได้กินเลย หรือยังไม่ได้ไปไหนมาเลยเนี่ย เอ่อ เราก็จะบอกว่าเพิ่งกินไปแล้วเมื่อกี้ไง ทำไมจำไม่ได้นู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
บางเรื่องกับผู้สูงอายุอะ เรา เราต้องอาศัยความการวางเฉย แล้วก็อาศัยความอดทนควบคู่กันด้วยนะคะ อาศัยทั้งความอดทน อาศัยความใจเย็น แล้วก็นำเทคนิควิธีการที่ท่านอาจารย์อัมพรได้ให้ข้อแนะนำกับเรา พูดคุยกันมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากๆเลย ซึ่งดิฉันเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ มันสามารถนำไปใช้ได้ ไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยติดเตียงนะคะ กับใครก็ตามที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ
ค่ะ
หรือว่าผู้ป่วยก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกัน นำเทคนิควิธีการนี้นะคะ เอ่อ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กับรายการสุขภาพจิตน่ารู้ เราจะได้กลับมาพบกับท่านอาจารย์อัมพรในทุกสัปดาห์ที่สามของเดือนนะคะ วันนี้ดิฉันสุจิราโลหะทัศน์และท่านอาจารย์อัมพรรัตนวิทย์ ท่านอยู่ฝ่ายเผยแพร่ความรู้สมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทย ต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ